บันเทิงรายวันสวัสดีครับ สถิติใหม่ช่องวัน สามสิบเอ็ด โคตรปังบางกอกคณิกาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ช่องวัน สามสิบเอ็ด ทำถึงมากแม่ เปิด อี พี หนึ่ง ด้วยความร้อนแรงสุดเข้มข้น ตีแผ่ชีวิตโสเภณีและการต่อสู้เพื่อไถ่ถอนชีวิตให้เป็นอิสระของสามสาวคณิกา อิงฟ้าวราหะ กุหลาบ ก้อยอรัชพร โบตั๋น และชาเล็ทวาศิตา เทียนหยก แห่งซีรีส์บางกอกคณิกาช่องวัน สามสิบเอ็ด เรียกได้ว่าเปิดฉากมาตอนแรกความปั๊วะความปังก็ดันความร้อนแรงบนเทรนด์ X ขึ้นอันดับหนึ่งของเทรนด์โลกและเทรนด์ไทย ภายในเวลาอันรวดเร็วส่งผลให้กลายเป็นละครที่เปิดตัวเรตติ้งสูงสุดของช่องวันด้วยเรตติ้งทั่วประเทศ สองจุดแปด กรุงเทพ สามจุดแปด และขึ้นแท่นอันดับหนึ่งยอดคนดูสูงสุดผ่านแอป oneD ที่ปังมากไปกว่านั้นก็คือ อี พี แรกของบางกอกคณิกาได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับช่องวัน สามสิบเอ็ด ขึ้นแท่นเป็นละครที่มีเรตติ้งเปิดตัวสูงที่สุดของละครค่ำช่องวันไปเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ